ครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับ มีเหรียญมาให้ชมอีกแล้วครับวันนี้ นี่ครับเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะครับ วัดตาลเอน 2557 เปิดโลกมหาอำนาจนะครับ ด้านหลังเป็นครุฑนะครับครุฑเหยียดขานะครับ ขาตั้งขึ้นเลยครับ ครุฑนะครับ เปิดโลกมหาอำนาจนะครับ วัดตาลเอน ปี 2557 ครับสวยสมบูรณ์แบบครับ